สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กินข้าวกับปลาจาระเม็ดขาวทอดนะคะ เป็นตัวเล็กๆค่ะ เอามาทอดกระเทียมนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกมะนาว แล้วก็วันนี้มีผักชีล้อม แล้วก็ผักชีไร่ หอมแย้นะคะ แล้วก็มะเขือเปราะ ลูกเนียงดองนะคะ ดองเองก็คือแบบเหมือนไม่ค่อยกรอบอะ มิ้นก็เลยไม่ได้ทำวิธีทำนะ เพราะว่าบางรอบมิ้นดองก็กรอบ บางรอบก็ไม่กรอบอะไรเงี้ย มิ้นก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะคะ แล้วก็มีซุปใบกระเจี๊ยบแดงนะคะ ไปค่ะ ไปกินข้าวกันค่ะ มีคนอยากให้มิ้นกินข้าวแบบนี้ค่ะ โดยที่ไม่เอาน้ำพริกไปคลุกกับข้าว ได้ค่ะ เดี๋ยวทำให้บางครั้งนะคะ เอาหนอนออกก่อน ออกละ อร่อยค่ะ กินยังไงก็อร่อยน้ำพริก ทุกครั้งที่มิ้นกินนะคะ คนจะชอบเข้าใจผิดระหว่างหอมแย้กับ อันนี้หอมแย้ อันนี้ผักชีล้อมนะคะ ทุกครั้งที่มิ้นกินหอมแย้ ก็จะมีคนมาเม้นว่าผักชีล้อมนะคะ คนละชนิดกันนะคะ แต่ว่าอยู่ในตระกูลผักชีเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ ลักษณะคล้ายกัน แต่ว่าผักชีล้อมเขาจะมีลักษณะเป็นปล้อง อันนี้จะเป็นแบบ ไม่ได้เป็นปล้องนะคะ ก็อันนี้ใบจะใหญ่กว่าเหมือนขึ้นฉ่าย แต่รสชาติไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้คล้ายๆผักชี แต่ว่าคือกลิ่นเขาจะหอมกว่าผักชี จะหอมคนละแบบกับผักชีค่ะ อันนี้คือคนใต้นิยมกินกันนะ ผักชีล้อมเนี่ย กระเทียม กรอบมาก กินไปทั้งก้าง กรอบ ลูกเนียงอันนี้ดอง รู้สึกว่าไม่ค่อยกรอบ แต่ว่าเดี๋ยวมากินดูก่อน เผื่อมันจะกรอบ ไม่ค่อยกรอบ อันนี้หอมแย้ หรือผักชีไร่นะคะ เคี้ยวได้เลยกระดูก มิ้นทอดจนกรอบค่ะ ลูกยังไม่กรอบ ซุปจะเปรี้ยวนะคะ โอ้ <laughs> โอ้ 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 ไหลลงน้ำ หอมแย้กับผักชีไร่คือรสชาติไม่เหมือนกันเลยนะคะ ไม่คล้ายกันด้วยค่ะ คนละฟีลเลย ดูหัว กรอบมาก หัวกรอบมาก มะเขืออ่อนมาก กระเทียม ใครชอบกินกระเทียมอะ อร่อยมาก จริงๆเคี้ยวได้หมดนะ แต่ว่า ไม่เคี้ยว ปลาจาระเม็ดขาวทอดกระเทียม กรอบสนั่นมาก หัวน่ารักมาก กระเทียมเจียว กรอบ กรอบจริง ฟังจากเสียง คำสุดท้าย โอเค วันนี้มิ้นก็อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ